มาพร้อมไมล์เพียงแค่ สองหมื่น นิดๆเท่านั้นหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสยางนะคะ หนึ่งแปดห้า หกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเซลมลลี่นะคะกอริลล่าคาร์นวนครนะคะ มาพร้อมซิตี้ซีดานนะคะ ตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมความพิเศษนะคะ ว่ามีความพิเศษอะไรบ้างค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ ตัว เอส วี ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ สีขาวนะคะ สียอดฮิตยอดนิยมเลยนะคะ และมาพร้อมไมล์เพียงแค่ สองหมื่น นิดๆเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ เรามาดูด้านหน้าของตัวรถกันนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ไฟนะคะจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนนะคะ และจะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ แบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนล้อนะคะ ล้อจะเป็นอัลลอยจากโรงงานสี two-tone นะคะ ขนาดยางนะคะ หนึ่งแปดห้า หกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจกนะคะ พับเปิดไฟฟ้านะคะ ตัวนี้และก็มือจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้เดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันด้านหลังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ พร้อมติดตั้งสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ และตัวนี้เรามีครีบฉลามด้านบนด้วยนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันข้างในกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามมาค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำสีเบจนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เบาะนั่งนะคะจะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตรงจอนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ และรองรับการสั่งงานด้วยเสียงของ Siri ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ มีให้ สอง ช่องเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะคะ ปรับมุมกล้องได้ สาม ระดับเลยนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้านะคะ อี พี เอส ให้ด้วยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ ออปชั่นคันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้าตัว City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยรับประกันเหมือนป้ายแดง รถดี โปรโมชั่นดียิ่งกว่านะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่กอริลล่าให้คุณเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้น ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง เก้าพัน เท่านั้น คุณจะมั่นใจได้เลยค่ะ ออกรถกับกอริลล่าคาร์คุณจะได้รับรถที่มีคุณภาพ เพราะเรามีใบรับประกันคุณภาพรถยนต์ สา ร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Goo Inspection ค่ะ และเรายังรับประกันศูนย์ Honda ให้อีก สอง ปีเต็มค่ะ ค่ะ เราไม่ได้มีแค่ City คันนี้คันเดียวนะคะ เรายังมี City โฉม หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ให้ลูกค้าเลือกชมอีกเกือบ สิบ คันเลย และสต็อกรถของเรานะคะ ทุกรุ่นมีมากกว่า สองร้อย คันให้เลือกชม ยังไม่พอนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าชื่นชอบคันที่พี่มนรีวิวนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถทดลองขับได้ฟรีที่เต็นท์เลยนะคะ ประกันเลยนะคะว่าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพค่ะ เตรียมเอกสารมาให้ครบนะคะ สามารถรับรถกลับได้ภายใน สามสิบ นาทีเลยนะคะ วันนี้พี่มนลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าสนใจรถคันที่พี่มนลี่รีวิวนะคะ สามารถทักเข้ามาในช่องทางเพจ Facebook กอริลลาค่ะ นวนครได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้ามนลี่จะมารีวิวรถอะไรนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญ กอริลลาค่ะ รักรถ รักคุณ